สวัสดีค่ะพี่ยอด
มีเรื่องอะไรกันนะ
มีนักเรียนหญิงม.ปลายถูกข่มขืนค่ะ โดยเพื่อนนักเรียนชายหลายคนค่ะ
ปี 43 จะมีคดีรุมโทรมนักเรียนหญิงโรงเรียนปัญญาทวีเกิดขึ้น ผมอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับคดีนี้ครับ เพราะว่าคดีเนี้ย มันสำคัญกับผมมาก ผู้กองช่วยผมด้วยนะครับ
พวกเราได้ข่าวคดีที่โรงเรียนปัญญาทวีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คดีนี้ละเอียดอ่อนมากนะ เราต้องทำให้รัดกุมที่สุด แล้วก็เป็นคดีของตำรวจภูธรภาคหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมจะคุมคดีนี้ด้วยตัวเองนะ คุณไปกับผมแล้วก็เอาทีมไปด้วย2 คน
ครับผม ยักษ์เดี๋ยวมึงไปตามไปพ้นแล้วไปกับกูนะ
โต๊ะเพียบเลยพี่ผมต้องไปจับอ่ะเดี๋ยวผมบอกพลให้แล้วก็เดี๋ยวผมตามไป
เฮ้ย
ไอ้นะ มึงช่วยอะไรกูหน่อยดิ เอ้ายอดชายมาใหม่เนี่ย
ไม่มีใครว่างเลยครับ
ผมว่างพอดี นิพนธ์เหรอ
สารวัตรรออยู่ในห้องครับ
คือถ้าพวกคุณไม่หยุดพูดเนี่ยแล้วผมจะสอบสวนเด็กๆได้ยังไงล่ะครับ
ก็ลูกฉันมันไม่ได้ผิดอะไรคุณจะเรียกมาสอบสวนทำไม
มันก็ต้องสืบสวนตามหน้าที่นะครับผิดถูกก็ค่อยว่ากัน
ขอบคุณนะครับที่มาช่วยผม คดีนี้วุ่นวายจริงๆเลยครับ
นี่เด็กพวกนี้เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นผู้ต้องสงสัยในคำให้การครั้งแรกของเหยื่อนะครับเด็กพวกนี้ไม่ธรรมดาครับเกเรแล้วก็ชอบมีเรื่องอยู่บ่อยๆ
คุณนี่เร็วๆนะลูกฉันหิวข้าวแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผมอ่านรายงานคดีนี้แล้ว ทำไมมันเละเทะอย่างเงี้ยถ้าคุณทำสำนวนคดีแบบนี้นะ ชาตินี้ก็ปิดไม่ได้ ทำให้มันรัดกุมหน่อยดิ ขืนส่งไปแบบนี้นะอัยการเขาตีกลับมาแน่นอนอ่ะ
ผมว่าคุณเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าคดีนี้มันซับซ้อนยังไง
คุณไม่ต้องพูดละพูดไปก็มีแต่แก้ตัว ตรงนี้นะ นี่ เรื่องทุกอย่างเนี่ย มันเริ่มต้นมาจากโพสต์นี้ใช่ไหม
ครับ
ตามจับเด็กเลวในโรงเรียนคนหนึ่งเนี่ย มันยากตรงไหนวะ
จะเอายังไงอ่ะคุณก็สั่งมาเลย
อย่างแรกเนี่ย ไปลากคอไอ้คนโพสต์คนนี้มาให้ได้ก่อนเลย